ค่ะช่วงนี้กลับมาไปติดตามภารกิจของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกันบ้างค่ะไปแฝงตัวบุกจับกุมค่ะเป็นร้านกึ่งอาหารกึ่งบ่อตกกุ้งนะคะที่หาดใหญ่แอบแฝงลักลอบจัดให้มีการแข่งขันแล้วก็ทายผลน้ำหนักกุ้งที่เรียกว่าให้ลูกค้าพนันเอาทรัพย์สินกันด้วยค่ะ เมื่อช่วงประมาณ สองทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาภายใต้การนำของนายชวกิจสุวรรณคีรีท่านในอำเภอหาดใหญ่นายมงคลสินยังปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองนายธีรเดชจันมณีปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงและนายสุบัณฑิตชัยแก้วปลัดอำเภอพร้อมด้วยกำลังสมาชิกอสหาดใหญ่นะคะเข้าตรวจสอบร้านบ่อตกกุ้งหาดใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ข้างวัดอัมพวันหมู่สามตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังจากที่ได้แฝงตัวแล้วก็ไปตรวจสอบว่ามีการลักลอบจัดให้มีการแข่งขันและจัดกิจกรรมที่มีลักษณะเป็นการพนันทายผลน้ำหนักกุ้งที่ตกได้ให้ลูกค้าพนันเอาทรัพย์สินกันซึ่งทางฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่ก็นำกำลังเข้าตรวจสอบและจับกุมโดยได้ควบคุมตัวทั้งเจ้าของร้านและก็ลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการจำนวนหกรายพร้อมของกลางเงินสด สามพัน บาทตาชั่งดิจิตอลหนึ่งเครื่องลูกปิงปองสีส้มระบุหมายเลข หนึ่งถึงสิบ เบ็ดตกกุ้งค่ะพร้อมสายแล้วก็ตาเบ็ดห้าอันแล้วก็ยังมีบิลชำระเงินสี่ใบแจ้งข้อกล่าวหาเจ้าของร้านจัดให้มีการพนันทายผลก็คือทายน้ำหนักกุ้งเนี่ยแหละค่ะซึ่งเป็นการพนันประเภทหนึ่งนอกจากระบุไว้ในกระทรวงตามมาตราสี่พรบการพนันเอาเงินหรือทรัพย์สินอย่างอื่นโดยผิดกฎหมายนะคะส่วนลูกค้าอีกห้าคนนั้นถูกแจ้งข้อกล่าวหาเข้าเล่นการพนันทายผลซึ่งเป็นการพนันประเภทอื่นใดนอกจากระบุไว้ในกระทรวง ซึ่งก่อนคุมตัวทั้งหกคนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสำหรับที่มาของการเข้าตรวจสอบการลักลอบเล่นพนันตกกุ้งเป็นผลมาจากกรณีสื่อมวลชนได้เปิดโปงแฉบ่อตกกุ้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ว่ามีการจัดให้มีการลักลอบเล่นการพนันเสี่ยงโชคแล้วก็มีกลุ่มลูกค้าเป็นจำนวนมากมั่วสุมเข้าเล่นการพนันกันนะคะต่อมานายชวกิจในอำเภอหาดใหญ่จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในอำเภอหาดใหญ่ลงไปตรวจสอบในพื้นที่รับผิดชอบกระทั่งพบว่าที่ร้านบ่อตกกุ้งหาดใหญ่ก็มีการแอบแฝงเล่นพนันตกกุ้งเช่นกันจึงได้ส่งสายเข้าไปตรวจสอบและเข้าจับกุมในที่สุดค่ะ ก็ถึงจะไม่ใช่การพนันแบบชัดเจนแต่ว่ามีการทายผลเอาทรัพย์สินมีได้มีเสียอันนี้ก็ถือว่าเป็นการพนันแหละนะคะ